ค่ะวันนี้เจนนี่นะคะจะมาสอนทำไส้กรอกหมูกระเทียมค่ะ วัตถุดิบนะคะมีเกลือป่น 10 กรัมค่ะ กระเทียมบด 20 กรัมค่ะ พริกไทยดำป่น 10 กรัมค่ะ และน้ำ 70 กรัมนะคะ จากนั้นหมูบด 1 กิโลกรัมนะคะ ผสมเครื่องปรุงทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ ผสมเพื่อให้เครื่องปรุงทั้งหมดเข้าเนื้อกับหมูบดนะคะ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนำหมูกระเทียมที่เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงในเครื่องบรรจุไส้ได้เลยค่ะ เจนนี่จะผูกเป็นปมที่ปลายไส้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะบรรจุไส้ นี่ค่ะ เริ่มบรรจุไส้แล้วค่ะ พอได้ไส้ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เจนนี่จะมัดให้เป็นท่อนขนาดพอดีคำนะคะ จากนั้นต้มในน้ำร้อนที่อุณหภูมิ 70 องศาเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ เท่านี้ก็จะได้ไส้กรอกที่น่าทานแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ เจนนี่ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ